พี่จะไปไหน จอดก่อน
ฮะอะไร เกิดอะไรขึ้น
อยากให้รีวิวรถคันนี้ก่อนเห็นว่ามันไม่แปดหมื่นเอง
เอาเลยเหรอ พี่จะพาน้องไปว่ายน้ำ
เอาเลยเอาเลยเอาก่อนเอาก่อนอยากขาย
โอ้โห
ลงมาก่อนลงมาก่อน
เหลือสิบนาทีเองนะ
เออขอแค่สิบนาที
เอา เอาแล้ว โอ้โห จะเอาเลยเหรอ เพราะว่าพี่เพิ่งได้มาเลยนะ ไมล์แปดหมื่นเลยนะ โชว์เลยไหม อันนี้นะคะจะเป็น Toyota Vellfire นะ นี่ ไมล์แปดหมื่นของจริง และต้องบอกเลยนะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะ อ่าน้องให้รีวิวเราก็ต้องจัดไป คันนี้ขออนุญาตลูกค้านะ เพราะว่ายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ กาแฟยังอยู่เลยนะคะกำลังจะออกไปข้างนอกเลย และนี่ให้ดูเลยว่าสภาพไมล์แปดหมื่นต้องเป็นแบบนี้นะลูกค้า ใหม่ๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ และมีซันรูฟด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ นี่สวยมาก เดี๋ยวการจะเก็บงานให้กริปเลยนะคะ เป็นรถยนต์สีขาว Toyota Vellfire นั่นเองนะคะ นี่สวยโนลูกค้า ถึงได้บอกว่าพอไมล์น้อยเนี่ยแปดหมื่นเนี่ย สภาพต้องสวยแบบนี้นะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ และภายในจะเป็นสีดำหัวหมอนมิกกี้เมาส์นั่นเองนะคะ และคันนี้บอกเลยนะ ถ้าใครอยากได้ราคาดีไม่ถึงล้านแน่นอนนะคะ นี่เลยและได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ การบอกเลยว่าสภาพแบบนี้หาตัวจับยากมากนะ ไมล์แค่ แปดหมื่นโล วันนี้การหามาให้ได้แล้วนี้ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะ ว่าสภาพ อุ๊ย น้ำหล่นลงมาเลย <laughs> อ่า อันนี้ต้องบอกลูกค้านะ ยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวการจะเก็บงานให้ก่อนนะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ สวยมาก อ่า แล้วนะคะ คันนี้ นี่ เดี๋ยวการจะให้ดูก่อนว่านะคะ สภาพ เออ อยากดูห้องเครื่องกันไหมลูกค้า นี่ มาดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวลูกค้าจะบอกคุณการ ปี สองพันสิบสี่ เนี่ย สภาพจะเป็นยังไง นี่เลยนะคะ สวยมาก อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ถ้าล้างมาแล้ว เครื่องกริบมาก เพราะว่าเครื่องเขาเนี่ยแห้งมากเลยนะลูกค้า ไม่มีเสียงก๊อกแก๊กอะไรเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังอยากได้ Toyota Vellfire นะคะ ขับไปเสริมฐานะเสริมบารมีนะ วันนี้การจัดมาให้แล้วนะ อุ๊ย ลืมปิดประตู <laughs> บอกเลยว่าคันนี้ราคาดีงามมาก แต่ขอล้างแป๊บหนึ่งนะลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเลย แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่อดใจไม่ไหวบอกคุณการ ต้องรู้เดี๋ยวนี้พี่อยากรู้เลย เพราะว่าพี่หามานานแล้ว ไมล์น้อยๆแบบนี้มีด้วยเหรอ ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่า Toyota Vellfire ปี สองพันสิบสี่ ไมล์เพียงแค่ แปดหมื่น อย่าให้หลุดมือไปนะลูกค้า